ของเราไม่ใช่ผลการแข่งขันนะคะ
ครับผม
รวบรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเรามาประกาศผลรางวัลชมเชยกันก่อนเลยนะคะขออนุญาตขอผลการแข่งขันด้วยค่ะ
ถูกต้อง มาเลยครับ ตอนนี้น้องทั้งแปดวงของเราก็เตรียมพร้อมกันด้านนอกแล้วนะครับ ขอผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้หน่อยนะฮะว่าวงไหนครับจะได้รับรางวัลอะไรกันไปบ้างนะครับ โอเค ขออนุญาตยืนด้วยกันนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราจะขออนุญาตนะครับประกาศรางวัลชมเชยนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ทีมด้วยกันนะครับ ห้า วงด้วยกัน และสำหรับรางวัลชมเชยครับ วงแรกนะครับ กับการแข่งขัน Music Award RMUTL Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในค่ำคืนนี้ วงที่ได้รับรางวัลชมเชยวงแรก ขอแสดงความยินดีให้กับวง ยินดีให้กับวงโฮกปีบด้วยครับผมปรบมือหน่อยครับ
และขอเชิญนายธันวาพานิชนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ยินดีด้วยนะครับน้องๆจากวงโฮกปีบนะครับผมปีหน้ามาใหม่นะฮะมาใหม่มาใหม่ ปรบมือกับวงโฮกปีบอีกครั้งหนึ่งครับยินดีด้วยนะครับ
โอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณนายธันวาพานิชนะคะนายกสโมสรนักศึกษาของเราด้วยนะที่มามอบรางวัลให้กับรางวัลชมเชยรางวัลที่หนึ่งของเรานะคะ
และรางวัลชมเชยนะครับทีมที่สองนะครับในค่ำคืนนี้กับ RMUTL Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับขอแสดงความยินดีให้กับวง ยินดีกับวง Adjust Band ครับผม
ในการนี้ค่ะขอเชิญนายธีรพัฒน์ขันติวงศ์ประธานสภานักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
เชิญเลยครับ Adjust Band นะครับผมนี่นี่ครับผม ยืนตรงกลางเลยครับ ใครสวยนะครับ พี่อ้ำสวยมาก สุด
ประธานสภาของเรานะคะ
<laughs> เธอไรมากเลยนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับผมยินดีด้วยนะครับปรบมือให้กับ Adjust Band อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณน้องธีรพัฒน์ขันติวงศ์ด้วยนะคะประธานสภานักศึกษาของเราที่มาเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
และรางวัลชมเชยวงที่สามในค่ำคืนนี้นะครับผมขอแสดงความยินดีให้กับวง ยินดีกับวง Yellow Smoking Cat ครับผม
และโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์นันทกรพงษ์เลิศวุฒิเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ยินดีกับ Yellow Smoking Cat ด้วยนะครับ กลับไปฝึกฝนปีหน้าเรากลับมาฟาดฟันกันใหม่บนเวทีอันดุเดือดแห่งนี้ด้วยนะครับ
นี่ค่ะโอกาสนี้ขอบคุณท่านอาจารย์นันทกรพงษ์เลิศวุฒิด้วยนะที่มามอบรางวัลให้กับน้องๆค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ยินดีกับ Yellow Smoking Cat ด้วยนะครับ และวงต่อไปที่ได้รับรางวัลชมเชยในค่ำคืนนี้ ขอแสดงความยินดีให้กับวง ยินดีกับวง วงโฟคิงครับผมปรบมือให้หน่อยครับ
และขอเรียนเชิญคุณจิตวัฒน์ชัยแก้วรุจิกรเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ครับ น้องๆ น้องโชกุนนะครับผม เอ ฟ ซี เยอะมากนะครับผม
ใช่ค่ะเรียนเชิญน้องๆโฟคิงด้วยนะคะ
โฟคิงเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครูปอนมอบสองรางวัลนะครับผม
ค่ะ
เก่งมากๆเลยครับ
โอ้โห
โอ้ย
ได้ใจแม่ยกไปเต็มๆเลยนะคะวง
วงนี้เข้ามาได้อีกหลายปีเลยคุณนะฮะ เพราะว่ากำลังปวชเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
คนไหนคือน้องไอซ์ครับ อ้าว
ได้นะ
ใช้เธอได้อย่างนี้เลยฮะชอบนะครับผม
เออได้ได้ได้
<laughs> เอาละครับผมขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ยินดีผมให้กับโฟคิงนะครับ ครูปอนอยู่ต่อนะครับ และรางวัลชมเชย วงที่ห้านะครับผม ขอแสดงความยินดีให้กับวง ยินดีกับวง Black House ครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับผม
ก็ครบแล้วนะคะทั้งห้ารางวัลนะคะสำหรับรางวัลชมเชยของเราในปีนี้นะคะเชิญน้องๆเลยค่ะ
ลืมไป
ยินดีด้วยนะครับผมกับ Black House ปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ และขอบพระคุณนะครับผมครูปอนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครูปอด้วยนะคะ
เอาละครับตอนนี้เราเหลือสามวงด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ และลำดับต่อไปค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ วงไหนดีคะ ขอเสียงเชียร์หน่อยวงไหนคะ
วงไหนครับ
ขอแสดงความยินดีกับ วง ตรงคีก็ดีแล้ว
เชิญนะครับนักร้องนำน้องหญิงนะครับผมเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะฮะนำทีมมาเลยตรงคีย์ก็ดีแล้วโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสิครินทร์บุญจีนะครับผมได้มอบรางวัลนี้ให้กับน้องๆที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ เอฟ ซี ใครนะครับใช่พี่ดอยพี่ดอย
โอ้ พี่ดอยแฟนคลับเยอะมากเลยเออ
ใช่ นะครับผมคุณดอยชอบมานานแล้วนะครับ คุณดอยโสดอยู่นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ คุณดอยเชิญมองกล้องครับ
พี่ดอยบอกว่ามองทุกกล้องแล้วตอนนี้เออได้ทุกกล้องนะคะ
โอเคนะครับผม กล้องไหนก็ไม่รอดสายตาพี่ดอยนะครับผมอ่ะขอบคุณมากยินดีกับน้องๆด้วยนะครับผมจากตรงคีก็ดีแล้วขอบคุณคุณศิครินทร์บุญจีมากๆเลยนะครับเอาล่ะน้องนุ้ยตอนนี้เราเหลือสองวงด้วยกันในค่ำคืนนี้
ใช่แล้วนะคะ
นะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เราขอเชิญสองวงนี้มาด้านหน้าเวทีดีกว่านะครับปรบมือให้กับวงจากวิทยาและวงโอเดอร์สกาวครับผ
ค่ะ อ่ามาแล้วนี่
ม
เออ นะคะนี่ลุ้นมากๆเลยด้านนี้เลย
วิทยาและ โอเดอร์สกาวครับ
บีบมากเลยนะ เออ ลุ้นมาก
มันโอ้อย่างก็ของรอบแล้วครับ อ๋อต้นกล้า
ๆต้นกล้าเออ ต้นกล้าคนไหน
ใครคือต้นกล้าครับต้นกล้า
โอ้ย เออ
สเปคของแต่ละคนนี่คือได้เทสมากเลยนะฮะ ไม่สนใจคนนักร้องนำหน่อยเหรอฮะ นี่นะครับผมเอาละครับตอนนี้เราเหลือสองวงด้วยกันนะครับกับการแข่งขัน RMUTL Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในค่ำคืนนี้ผมจะขออนุญาตนะครับประกาศรางวัลชนะเลิศกันก่อนนะครับผมและวงที่ผมไม่ได้ประกาศก็จะได้รองอันดับหนึ่งไปในค่ำคืนนี้นะครับผมเอาละและสำหรับวงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน
ใช่ค่ะ
RMUTL Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในค่ำคืนนี้ขอแสดงความยินดีให้กับว
วงไหนดีคะ
ง
ขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยแล้ว วงไหนดีคะ
ยินดีกับวง Audio Scout ครับผม หนูหนูที่สองหนูที่สองครับ
ได้ได้
โอกาสนี้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพีระชู NOISUWAN นะครับท่านคณบดีคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับผมได้เป็นผู้มอบรางวัลนะครับ เดี๋ยววิทยาขยับมาตรงนี้หน่อยนะฮะ โอเค
นะคะ นะยินดีนะคะกับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของเราด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็เป็นวงวิทยาของเรานั่นเอง
ใช่ครับ ถือว่าสูสีเลยนะ
ใช่ทั้งสองวงนี้นะคะโอ้โหฝีมือแบบคุณภาพจริงๆเลยนะคะทั้งสองวงเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่อยากให้ออโต้สเกลเป็นตัวแทนไปแข่งก้าวราชจังเลยนะฮะน่าจะมันกว่านี้แน่ๆนะครับผม
ใช่ มันมากๆเลยนะคะ
ทุกคนครับปรบมือให้กับออโต้สเกลอีกครั้งหนึ่งครับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับ
และขอเรียนเชิญคุณจิติมาทองเล็กผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาเป็นผู้มอบรางวัลให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ
ปรบมือกับวงวิทยาหน่อยครับผม สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับสุดยอดจริงๆกับวงวิทยานะครับผมโอ้โห เก่งจริงเก่งจริงเก่งจริงนะครับผมและวงวิทยาครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งไปในค่ำคืนนี้ก็คือที่สองนะครับ เลิศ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 นะครับผม
นี่เออแม่ยกยังเหนียวแน่นนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยทุกๆวงเลยนะคะสำหรับแปดวงในวันนี้นะคะโอ้โหน้องๆตั้งใจมากๆเลยนะคะ
ปรบมือกับวิทยาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณจิตมาทองเล็กเป็นอย่างสูงนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปไหนทั้งแปดวงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับแต่ว่าในค่ำคืนนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมปรบมือกับกองเชียร์ทุกคนนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็ทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์กันอยู่นะครับที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราในค่ำคืนนี้นะครับขอบพระคุณบริษัท Now Media Creation จำกัดนะครับขอบคุณบริษัทหนุนหลังจำกัดขอบคุณ แอล อี ดี Live Screen Rental นะครับ
และขอบคุณชมรม Cover Dance นะคะขอบคุณสภานักศึกษานะคะขอบคุณสโมสรนักศึกษาส่วนกลางนะคะและสถานที่ของเราค่ะห้องประชุมโพธิพุทธอาคารภูมิปัญญาล้านนาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมแห่งนี้ค่ะ
และหน้าที่ของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ใน RMUTL Music Awards สองพันยี่สิบสอง ในปีหน้าในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ